เฮ้ยอันนี้มันโฉมใหม่ล่าสุดเลยนี่
ใช่ครับ
ทำไมเขาถึงขายอ่ะ
พอดีเขาไปต่างประเทศครับ ไม่มีคนใช้รถครับเนี่ยก็เลยขายตัดสินใจขาย
โห เสียดายวะเนอะ
ครับ
แล้วดู body โคตรเนียนเลยอะ น็อตฝากระโปรง แก้มซ้ายขวาคานเคินไม่มีแกะเลยนะครับป้ายแดงอะดู
ป้ายแดงชัดๆเลยครับ
ชัดๆอะเอามาดูดิ ดูนี่ ดูฝั่งนี้ แห้งๆเลย เครื่องเครื่องระบบเบรก เอ บี เอส อุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างที่เป็นพลาสติก พร้อมใช้งานสมบูรณ์สุดๆ แบตเตอรี่ก็ยังจากศูนย์ด้วยนะครับ เอฟ บี และภายนอกคันนี้ได้เป็นสีขาวมาด้วยอ่ะ ปีอะไรนะคันนี้
สองพันยี่สิบสองครับ
แล้วหน้านี้โคตรหล่อ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daylight ให้ด้วยนะครับ โลโก้โตโยต้าตรงกลางตัวใหญ่ ตัดหมอกมาให้คู่หนึ่งโฉมเนี้ยเห็นเขาแต่งเป็น G อง จี อาร์ กันเยอะแยะนะ
ใช่ครับ
ดูหล่อนะ น่าใช้มากๆ แล้วก็ผ่อนสบายๆ แค่ หนึ่งหมื่นสองพัน เองนะครับ ซื้อที่ผมประหยัดไปกว่าเกือบ สองแสน เดี๋ยวจะทำราคาพิเศษให้ สุด exclusive เลย โป่งล้อเป็นสีเทา metallic สี่ วงเลย ล้อแม็กเดิมโรงงาน สเปค สิบแปด นิ้วนะครับ แล้วก็ยางดันลอปด้วย กระจกมองข้างโครเมียมมีไฟเลี้ยว มือเปิดโครเมียมกันสาดสี่บาน มีบันไดขึ้นลงซ้ายขวาให้ด้วยระบบห้ามเบรกได้มาดิสคู่หน้าข้างหลังเป็นดำ ตัวนี้มีกล้องมองหลังบินให้ตรงนี้นะ จัดมาให้เต็มเลยนะครับ ออปชั่นไฟเบรกดวงที่สาม Hilux Revo โลโก้โตโยต้ากันชนเสริมท้ายมีเซ็นเซอร์ให้ด้วย สี่ จุด สีเต็ม คือเสียสีเนี่ยเดิมบางทั้งคันเลย อ่ะ ดูภายในหน่อย โคตรหรู ไมล์หกพันเองเหรอ
ใช่ครับ
ไมล์โคตรน้อย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าในตัวนะครับ กระจกไฟฟ้าได้มา สี่ บาน ออโต้บานเดียวฝั่งคนขับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction cruise control entertainment บลูทงบลูทูธจัดให้เต็มระบบคอนโซลใหม่มาก เรื่องความใหม่ไม่ต้องพูดถึงใหม่จริง จอเป็นตัวใหม่ด้วยนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยแล้วดูซีเลตให้ด้วย สอง ช่อง ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ จัดเต็มระบบให้ระบบเกียร์ manual หกเกียร์เดินหน้า หนึ่ง เกียร์ถอยหลังเบาะหนังสีดำด้ายขาว ทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดเป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะ มีเซ็นเซอร์ด้วยนะ ส่วนราคาก็ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทโคตรคุ้ม